สริมดวงการงานยังไงให้มีโอกาสได้งาน สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำแนะนำเสริมดวงการงานในเดือนสิงหาคมนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ ได้แก่ ราศีที่มีโอกาสได้งาน ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่กลุ่มที่หนึ่ง เวลาแห่งประสบการณ์ ราศีที่มีโอกาสได้งาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กลุ่มที่สอง ผู้พิชิต ราศีที่มีโอกาสได้งาน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะอยู่ในกลุ่มที่สาม เส้นชัย หากใครยังไม่รู้หรือจำไม่ได้นะครับ ว่าราศีตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้งานกี่เปอร์เซ็นต์ แนะนำให้กลับไปดูคลิปดวงภาพรวมนะครับ ในเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับราศีที่มีโอกาสได้งาน ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกลุ่มที่หนึ่ง เวลาแห่งประสบการณ์นะ
ซึ่งในเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ไม่มีราศีไหนที่อยู่ในกลุ่มนี้เลยครับ
สำหรับราศีที่มีโอกาสได้งาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ในกลุ่มที่สอง ผู้พิชิตนะครับ
โดยจะประกอบไปด้วย ราศีมังกร ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีธนู
เรามาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะ ในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสให้ได้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำอย่างไรนะ อ่ะ มาดูอย่างแรกนะครับ ทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นหนุมานพบบุตรนะครับ ในเรื่องของความเพ้อฝัน อืม ในเรื่องของการฝันนะ เรื่องการคาดหวัง ในเรื่องของความคิดนะ ในเรื่องของงานที่จะเพิ่มโอกาสเนี่ย จริงๆแล้วทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของการอยู่แล้วถ้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งต่างๆจะสำเร็จได้เนี่ยมันมาจากความชัดเจนในความคิดในเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของเป้าหมายตัวเองให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ศักยภาพนะพิสูจน์ตัวเองให้เกิดความสำเร็จนะครับไพ่ขยายขึ้นเป็นความเคารพนะหรือใครจะทำเกี่ยวกับราชการก็ให้คุณเน้นในเรื่องของเอ่อการฝึกฝน เน้นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมโอกาสมันก็จะเพิ่มมากขึ้น หรือโอกาสมันมาจากการที่คุณต้องได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เออคนที่อยู่สูงกว่าคุณจะทำให้คุณมีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิต่อมาอย่างที่สองนะครับไพ่ขึ้นเป็นอุตสาเทวีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการปลุกพลังนะปลุกพลังใจตัวในตัวคุณนี่แหละนะเพื่อจะให้คุณมีขวัญและพลังใจมากขึ้นเพื่อจะให้เกิดความมั่นใจในการกระทำทุกอย่างที่คุณตัดสินใจนะครับไพ่ขยายขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนเพราะคุณคิดตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยคุณวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกคุณมีกำลังใจที่มากพอแล้วนะครับทำให้คุณมีไฟในการไปสมัครงานมากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีโอกาสที่เพิ่มนะถ้าคุณสังเกตง่ายๆเวลาคุณมีไฟเวลาคุณมีกำลังใจเนี่ยเวลาไปสมัครงานมันจะออกทางสีหน้าหน้าตาคำพูดอารมณ์ดีพูดจาฉะฉานพูดจาด้วยพลังงานที่ดีหากคนเศร้าสร้อยคิดเยอะคิดมากกลัวกังวลมันออกทางสีหน้าอารมณ์ทำให้ดูไม่มั่นทำให้ดูแบบไม่มั่นอกไม่มั่นใจนะเออคำพูดการทำอะไรออกไปก็ทำให้โอกาสที่จะไปสัมภาษณ์งานเนี่ยมันก็ ไม่ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นคุณเมื่อคุณมีพลังใจมากขึ้นมันเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้โอกาสเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นเป็น พระเกศนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรู้จัก พลังตัวตนพลังความสามารถของตัวคุณคุณรู้จักตัวเองว่าคุณเก่งด้านไหนคุณรู้จักตัวเองว่าคุณนะพัฒนาด้านไหนแล้วได้ดีนะในเรื่องของงานที่จะทำเนี่ยหากคุณรู้จักว่าคุณถนัดด้านไหนเนี่ยมันก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะเออไพ่ขยายขึ้นเป็นเรื่องของฟุตบอลนะฟุตบอลได้ทำงานเป็นไงเป็นทีมนะเออต้องส่งบอลต้องทำงานต่างๆนั้นหากคุณมีศักยภาพในเรื่องของการติดต่อประสานงานการทำงานเป็นทีมหรือว่าเวลาทำงานอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องรู้ให้รอบไม่ใช่รู้แค่ตำแหน่งตัวเองนั้นคุณจะส่งบอลให้ ให้ใครได้ยังไงถูกไหมคุณก็ต้องรู้จักว่าเออกองหน้ากองหลังเป็นยังไงเก่งด้านไหนหรือคุณมองตัวเองให้เป็นว่าคุณเก่งด้านใดแล้วก็มีการประสานงานได้อย่างถูกต้องเวลาไปสมัครงานเวลาไปทำงานที่ไหนเนี่ยการเข้ากันได้กับสำนักงานองค์กรต่างๆมันจะช่วยพัฒนาให้คุณเพิ่มโอกาสมากขึ้นรวมไปถึงการที่คุณรู้รอบรู้หลากหลายเนี่ยเวลาไปสัมภาษณ์งานก็จะเพิ่มโอกาสให้คุณเนี่ยสำเร็จได้เร็วได้ไวมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างเออการสะสมแต้มบุญนะครับทำอย่างไรเป็นในเรื่องของการ เสริมโอกาสเพิ่มโอกาสให้ได้งานมากขึ้นอย่างแรกไปคือในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้านะเป็นมูลนิธิต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะเสริมให้น้องๆนะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับสองไปคือในเรื่องของการละอบายมุขเอ่อเรื่องของการอยู่ในศีลห้านะเพื่อจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะพลังงานในเรื่องของบุญจะหนุนนำช่วยเหลือให้คุณเนี่ยมีโอกาสในเรื่องงานสำเร็จในเรื่องงานได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่าว่าท่านอยากจะบอกหรือว่าจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้ได้งานมากยิ่งขึ้นผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นใส่สิงเอียะนะครับพลังงานของความสำเร็จนะพลังงานความรุ่งโรจน์นะโอกาสต่างๆเริ่มมีเข้ามาหาตัวคุณรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณนะให้แนะนำให้คุณเนี่ยไปไหว้ เทพเจ้าไสสิงเอียะณที่วัดมังกรนะให้ท่านปกปักรักษาแล้วก็เสริมพลังงานความสำเร็จให้กับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอินทร์นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่เออผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือและรวมไปถึงในเรื่องของเสน่ห์ที่มากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะให้คุณไปแนะแนะนำให้คุณไปไหว้พระอินทร์นะที่ เกสรอมฤตนะที่เกสรอมฤตจะบ่งบอกพลังงานของพระอินทร์เนี่ยนะให้ท่านนะปกปักรักษาให้ท่านนะคุ้มครองตัวคุณเวลาจะไปสมัครงานเวลาจะไปทำอะไรก็ตามนะไปบอกไปกล่าวกับองค์พระอินทร์จะหนุนนำให้คุณได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง สามไพ่ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะปัดเป่าอุปสรรคปัญหาทำให้คุณ มีหนทางพบโอกาสพบช่องทางนะราบรื่นในทุกๆประการนะแนะนำให้คุณไปไหว้ พระอุปคุตที่วัดพระอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่นะให้ท่านปกปักรักษาปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยนะปัดเป่าในเรื่องพยานอันตรายต่างๆในเรื่องของการจะไปหางานได้พบโอกาสได้รับพลังงานที่ดีนะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องเกี่ยวกับพลังงานที่ไม่ดีก็ให้ท่านช่วยปัดเป่านั่นเองให้คุณไปไหว้ท่านขอพรท่านด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานลดลงนะครับไพ่จะเตือนว่าอะไร ไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลวงหลอกนะระวังเรื่องการลวงหลอก มันได้ทั้งเรื่องการหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองว่าทำอย่างนั้นได้ทำแบบนี้ได้ต้องหาคนให้คำปรึกษาหรือการถูกลวงหลอกหรือการเชื่อคนง่ายเกินไปหรือการไปสมัครสอบคุณคุยคนนู้นคนนี้นะทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการที่จะเพิ่มโอกาสนะมัน คือสิ่งที่คุณต้องมั่นใจตัวเองและหากคุณไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ลงไปได้หรือการที่คุณหลอกตัวเองคุณเก่งทุกอย่างมันทำให้คุณพลาดในการพัฒนาตัวเองหรือพลาดในคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันก็ต้องอย่าทะนงตัวอย่าทะนงตัวเองจนเกินไปทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องงานด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวนี้ดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ราศีที่มีโอกาสได้งาน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจะอยู่กลุ่มที่สามเส้นชัยนะครับ
โดยจะประกอบไปด้วย ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกันย์ ราศีตุล ราศีพิจิก
เรามาดู วิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะที่ทำให้มีโอกาสหรือเพิ่มโอกาสได้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำอย่างไรนะมาดูอย่างแรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นวิศวรูปนะขึ้นเป็นพลังงานของ ความเด็ดเดี่ยวความมั่นใจยิ่งคุณมีความมั่นใจหรือคุณมีความมั่นใจอยู่แล้วก็ขอให้อย่าให้ความมั่นใจมันลดลงไปนะเพื่อจะให้คุณเนี่ยทำอะไรมันก็จะบังเกิดความสำเร็จได้งานที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขยายขึ้นเป็นในเรื่องของให้อาหารปลาขึ้นในเรื่องของการทำใจให้เย็นลงเออทำใจให้มีความสงบทำใจให้มีความมั่นคงนะเด็ดเดี่ยวมั่นใจในสิ่งที่คุณกระทำนะและความสำเร็จก็จะไม่หนีหายไปจากตัวคุณนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระจันทร์นะไพ่ขึ้นในเรื่องของความหวั่นไหวเออมีความมั่นใจแล้วก็ระวังความหวั่นไหวมันไหวมาจากอะไรมาจากคนนะคนรอบข้างใครพูดซุบซิบนินทาดาวจันทร์นะคือพลังงานความอ่อนไหวพลังงานความที่มันเหมือนเจอเรื่องราวนินทาคนนินทาคนซุบซิบอะไรต่างๆอย่าไปคิดเยอะเอออย่าไปสนใจคำพูดคนดีที่สุดนะครับไพ่ขยายว่าอย่างไรไพ่ขยายขึ้นในเรื่องของการไปหาอะไรทำให้คุณมีความสุขดีกว่าหรือคุณรู้สึกกังวลใจในเรื่องใดเนี่ยขอให้ผ่อนคลายจิตใจตัวเองไว้บ้างนะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทำให้คุณไม่ตรึงเครียดจนเกินไปแล้วก็ไม่โฟกัสเรื่องของสิ่งที่มันลบๆสิ่งที่มันไม่ดีเป็นขยะพลังงานลบๆไม่ดีเนี่ยก็ปล่อยมันทิ้งไปบ้างก็จะดีนะครับ อย่างที่สาม ไพ่ขึ้นเป็น พระกัสยปะนะครับและภรรยานะไพ่ขึ้นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เออศูนย์กลางคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณนั้นคุณมีแบ็คหลังเออคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณที่ดีอยู่แล้วนะครับไพ่ขยายขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำและคุณจะทำแล้วมันได้ดีทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จและมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือให้คุณเนี่ยรับฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะในการหาคำแนะนำคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างก็จะยิ่งจะช่วยทำให้โอกาสต่างๆเพิ่มเป็น เก้าสิบ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะต้องเสริมความมั่นใจหรืออย่าไปฟังคำใครแล้วก็รับฟังผู้ใหญ่จะทำให้คุณ มีโอกาสนะได้งานมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างเออสะสมแต้มบุญไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นกวาดลานวัดเออตามสาธารณประโยชน์นะตามวัดวารามต่างๆหรือเทวสถานต่างๆก็จะหนุนนำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทพเทวาคอยปกปักรักษาความสำเร็จบังเกิดนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะไม่ว่าคุณจะไป ใส่บาตรเออสวดมนต์นั่งสมาธิไปกวาดลานวัดทำสาธารณประโยชน์ให้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็เกณฑ์ตา ปัดเป่าเคราะห์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีโอกาสที่มันไม่มีไม่ไม่ดีไม่ควรเนี่ยก็จะหายไปจากตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสามข้อเพื่อช่วยให้ได้งานมากยิ่งขึ้นผ่านไพ่สิทธิกัลยะนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะให้คุณ ระลึกนึกถึงพลังงานขององค์พญานาคนะไม่ว่าคุณจะไปตามต่างจังหวัดไปทางภาคอีสานให้คุณไปไหว้หรือไปตามวัดตามวารามต่างๆที่มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพญานาคให้คุณไปขอพรนะโอกาสดีๆพลังงานดีๆพญานาคจะคุ้มครองตัวคุณให้คุณสำเร็จดังใจนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรตินะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณนะและพลังงานพระตรีมูรติบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังนะบรรลุตามเป้าหมายในสิ่งที่ปรารถนานะครับแล้วเนี่ยเมื่อคุณไปขอนะพระตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์นะให้ท่านปกปักรักษาให้คุณเกิดแต่ความสำเร็จสมหวังดังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นเป็นพระราหูเออพระราหูเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการมีเคราะห์กรรมนะแต่การมีเคราะห์กรรมเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนี้แปลว่าท่านคุ้มครองเคราะห์กรรมของตัวคุณนะดังนั้นให้คุณไปไหว้นะพระราหูเพื่อที่จะคุ้มชะตาคุณไม่ให้คุณลุ่มหลงใน อะไรก็ตามที่เข้ามาหรือปัดเป่าเคราะห์โศกต่างๆได้ดีนะให้คุณไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนะครับให้ท่านปัดเป่าเคราะห์กรรมปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้คุณสมหวังดังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะสิ่งที่ต้องระวังที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น พระสุวรรณมัจฉานะครับไพ่คือพลังงานของการมองโลกในแง่ดีเกินไปนะบางทีมันมีโอกาสบางอย่างเข้ามาคนที่แปดสิบ เก้าสิบนะเออเจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานที่มันมีโอกาสที่เข้ามาบางครั้งมันทำให้คุณหลงระเริงว่า มันเหมือนไม่มีทาง ตกลงไปเออไม่มีทางที่จะผิดพลาดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้นะอย่าที่จะหลงระเริงในจิตใจตัวเองจนเกินไปจงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาดูข้อดีดูข้อเสียอะไรเกิดขึ้นควรพัฒนาตลอดเวลานะครับอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วไม่เช่นนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะลดลงได้คุณมีสิทธิ์จะผิดพลาดได้แต่จะผิดพลาดน้อยผิดพลาดมากก็อยู่ที่สติสัมปชัญญะอยู่ที่การไตร่ตรองอยู่ที่การพัฒนาตัวเองอยู่ที่การทบทวนนะแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาทำให้บังเกิดความสำเร็จถ้าคุณไม่ทำเปอร์เซ็นต์ก็จะมีสิทธิ์ลดลงได้ด้วยเช่นกันนะครับต้องระวังให้ดีแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ